สบายดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ มื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ มาลิ้นบุญกินเจียงของพี่น้องอาคานูกุย เมืองบุญเหนือแขวงพงสาลีเด้อ นี่ก็คือข้าวจีปาปาของอาคานูกุย ทุกๆงานบุญกินเจียงจะต้องมีข้าวจีปาปาแนวนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าตั้งไว้เพื่อต้อนรับแขกเพื่อนมิตรที่มายาม นี่คือ ของจำข้าวจีปาปาของพี่น้องอาคา มักงา ตามปูนกับน้ำตาลพอดีมีร้านทรายกำลังสิจ้ำกินจ้ำกินเบิ่งโอ้อืมข้าวจีปั้นน้อยๆแล้วมาจ้ำมักงาไผมาลิ้นบุญกินเจียงของอาคาที่นี้ต้องเคยเห็น ต้องได้กินได้ชิมเบิ่งเป็นมงคลสำหรับอาคานูกุยเมืองบุญเหนือในปีนี้ มีความเอกภาพกันลิ้นปีใหม่มื้อเดียวกัน ทุกทุกบ้านลิ้นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ข้าวจีปาปามาลิ้นมายามเด้อบุญปีใหม่บุญกินเจียงของชนเผ่าอาคา เป็นเอกลักษณ์นี่เฉพาะข้าวจีปาปามีหลายอย่างที่เป็นตาเบิ่งเป็นตาชมในบุญกินเจียงของชนเผ่าอาคาที่นี้ น้อยๆเนาะข้าวจีปาปานี่มีหลายชนเผ่าที่เขาเจ้าเฮ็ดในงานบุญแต่ของพี่น้องอาคาคือใหญ่ส่ำนี้